7 นิสัยที่ทำแล้วผอมสุขภาพดีไม่กลับมาโยโย่อีก สวัสดีค่ะ พี่กุ้งจากเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะ เวลาที่เราคิดถึงในเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะ คนส่วนใหญ่จะชอบคิดว่าเราจะไปกินสูตรไหนดีนะที่จะทำให้เราลดหุ่นได้ไว เราจะออกกำลังกายหนักๆท่าไหนดีนะที่จะทำให้เราลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น ข้อเท็จจริงค่ะที่ทำให้เราอ้วนน้ำหนักเกินแล้วก็สุขภาพแย่มันมาจากนิสัย เราจะมีนิสัยกลุ่มหนึ่งที่เรารู้ตัวอยู่แล้วค่ะ เช่นเรารู้แหละว่าการกินอาหารกินของทอด กินของมันกินของหวาน กินเบเกอรี่ กินพวกขนมถุงอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เราอ้วน เราก็จะมีการระมัดระวัง แต่ว่ามันมีอีกลักษณะของนิสัยหนึ่งค่ะ ที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราอ้วนหรือเราสุขภาพแย่จากสิ่งนี้ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น การดื่มน้ำน้อย คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้ค่ะว่าการดื่มน้ำเนี่ยมันส่งผลต่อในเรื่องของระบบการเผาผลาญ มันทำให้เราอะลดน้ำหนักได้ยาก หรือว่าการนอนค่ะ ไม่รู้ว่าการนอนน้อยเนี่ยส่งผลทำให้เราลดน้ำหนักได้ยากแล้วก็สุขภาพแย่ เราก็เลยไม่ได้กังวลหรือไม่ได้ปรับในเรื่องของนิสัยพวกนี้ค่ะ ก็ทำให้อาจจะลดน้ำหนักได้ช่วงแรกแล้วก็กลับไปโยโย่ใหม่นะคะ วันนี้พี่กุ้งจะมาบอก 7 นิสัยค่ะ ที่ถ้าเพื่อนๆนะคะ เอาไปปรับและทำซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัยใหม่ค่ะ เราจะสามารถผอมแบบสุขภาพดีและไม่กลับไปโยโย่อีกเลย นิสัยแรกเลยนะคะ นอนให้ได้วันละ 7-8 ชั่วโมง เวลาที่เรานอนน้อยเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลเฉพาะในเรื่องของการลดน้ำหนักยากนะ แต่ว่ามันส่งผลถึงสุขภาพโดยรวมทั้งหมด รวมไปถึงค่ะ ส่งผลต่อประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานหรือการตัดสินใจต่างๆของเราเลย มันทำการนอนน้อยเนี่ยทำให้เราไม่มีสมาธิ ทำให้สมองเราตื้อ ทำให้คิดอะไรไม่ออกค่ะ แล้วก็การที่เรานอนไม่พอเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายมีฮอร์โมนของความเครียดออกมา พอฮอร์โมนของความเครียดออกมาเนี่ย มันจะกระตุ้นค่ะ ทำให้เราเนี่ยหิวบ่อย อยากไปกินอาหารที่มันมีพลังงานสูงๆ เพราะว่าร่างกายต้องการพลังงานสูงๆเข้ามา ก็เลยทำให้เราอะค่ะ ไปกินอาหารที่มี พลังงานสูงไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานมันเค็ม เพื่อนๆลองสังเกตเวลาที่เราเครียดหรือเวลาที่เราอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดง่ายๆ หรือนอนไม่พอเนี่ย เราจะอยากกินพวกอาหารกลุ่มพวกนี้ มันก็เลยทำให้เราอะสุขภาพไม่ดีแล้วก็อ้วนน้ำหนักเกินค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้นึกถึงอะค่ะ ว่าการนอนมันมีผลมากๆต่อการลดน้ำหนักแล้วก็เรื่องของสุขภาพของเรา บางคนไปโฟกัสอะค่ะ ในเรื่องของการออกกำลังกายเยอะๆก็มี แล้วก็พยายามที่แบบเฮ้ยรีบตื่นขึ้นมาตอนเช้า เพื่อที่จะมีเวลาไปออกกำลังกาย หรือว่าบางคนค่ะ ก็นอนดึกเพราะว่าไปออกกำลังกาย แบบเนี้ยในระหว่างการออกกำลังกายดีนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีเวลานอนที่มันไม่พอ ให้เราโฟกัสเรื่องของการนอนก่อน แล้วมีเวลาที่เรานอนพอ 7 ชั่วโมงแล้วค่ะ เราออกกำลังกาย แบบนี้เป็นการบริหารจัดการเวลาที่ทำให้เราสุขภาพดี แล้วก็หุ่นดีสุขภาพดีไม่ต้องกลับมาโยโย่อีก ข้อที่2ค่ะ คือเวลาที่เราตื่นเช้าขึ้นมาให้เพื่อนๆดื่มน้ำเลย น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติของห้องก็ได้ไม่ต้องเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นค่ะ ดื่มเข้าไปเลยสักแก้วหนึ่งค่ะ เวลาที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยแล้วเราดื่มน้ำเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปอ่ะร่างกายกำลังจะเริ่มทำงาน มันก็จะมีการเหมือนกับกระตุ้นค่ะ ระบบต่างๆของร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้น เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าในร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำ 70-80% เลย การที่เราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยค่ะ มันก็จะไปช่วยกระตุ้นในเรื่องของระบบต่างๆ ทำให้เราผิวพรรณดี ทำให้ระบบการเผาผลาญเราดี ทำให้ระบบของการขับของเสียก็ดีค่ะ รวมไปถึงนะคะ เวลาที่เราตื่นมาแล้วเราดื่มน้ำเลยอ่ะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนช่วงที่เรานอนเนี่ยมันก็จะมีพวกจุลินทรีย์ต่างๆค่ะ เวลาที่เราตื่นมาแล้วเราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ย เราก็ได้เอาจุลินทรีย์ดีๆเนี่ยเข้าไปในลำไส้เราด้วย อันนี้เป็นผล2เด้งเลย เพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาเนี่ยให้ดื่มน้ำนะคะ อย่างน้อยประมาณ1แก้วหรือ2แก้วก็ได้ค่ะ ดื่มเข้าไปก่อนเลยก่อนที่เราจะไปทำอะไรต่างๆ หรือเอาน้ำเนี่ยค่ะ วางไว้ที่หัวเตียงเลยตื่นขึ้นมาปุ๊บนะคะ ก็ให้เราดื่มน้ำ นิสัยที่3 ออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือว่าขยับตัวในช่วงเช้า สักประมาณ 10-20 นาที เช่นบางคนค่ะอาจจะตื่นมาเนี่ยแล้วสควอชที่หน้าเตียง หรือเอาขวดน้ำมาแล้วก็ weight training หรือกระโดดแทมโพลีน หรือยืดเหยียดโยคะต่างๆ หรือบางคนก็ไปเดินรอบบ้านในช่วงเช้าแบบนี้ค่ะ การออกกำลังกายหรือการขยับร่างกายในช่วงเช้าเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของสมองค่ะทำให้สดชื่นแล้วก็กระตุ้นในเรื่องของระบบของร่างกายค่ะ ข้อที่4ค่ะ ให้เราโดนแดดในช่วงเช้า จัดเวลาในการที่ไปโดนแดดบ้างนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราโดนแดดในช่วงเช้าเนี่ยร่างกายจะสังเคราะห์ให้เกิดวิตามินดี วิตามินดีเนี่ยจะช่วยในหลาย ๆ เรื่องของร่างกายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระดูก ในเรื่องของภูมิคุ้มกัน ในเรื่องของการลดไขมัน ข้อที่ 5 วางแผนการกินล่วงหน้าทั้งวัน เวลาที่เราวางแผนการกินแบบนี้ค่ะ แรก ๆ เราอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยาก แต่จะบอกว่าเพื่อนๆลองทำดูนะคะ พอเราทำแล้วมันกลายเป็นนิสัยใหม่เนี่ยชีวิตเราจะสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น เวลาที่เราวางแผนล่วงหน้าอย่างเงี้ยมันจะทำให้มื้อแรกของเราเนี่ยเป็นอาหารที่ มีสารอาหาร ถ้าเราเริ่มต้นมื้อแรกด้วยการที่เรากินอาหารที่ดีมีสารอาหารเนี่ย มันมีแนวโน้มเลยว่าในมื้อถัดๆไปเนี่ยเราจะได้รับสารอาหารที่ดีค่ะ มันดีกว่าที่ว่าพอเราไม่ได้วางแผนใดๆเนี่ยแล้วเราไปเข้าร้านหรือเราไปสั่งอาหารค่ะ เวลาที่เราสั่งตอนหิว แล้วเราไม่ได้มีการเตรียมการมาก่อน ส่วนใหญ่จะเป็นการสั่งอาหารที่มีพลังงานสูง และส่วนใหญ่นะเพื่อนๆก็จะอยู่ในแบบที่ออฟฟิศหรือมันเป็นที่ประจำซ้ำๆค่ะ เราก็วางแผนได้อยู่แล้วว่า ร้านค้าตรงแถวออฟฟิศเราเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือถ้าวันไหนค่ะเราไม่ได้อยู่ตรงแถวนั้นเราต้องเดินทาง เพื่อนๆก็อาจจะคิดไว้ก่อนค่ะว่าในจุดที่เราจะไปเนี่ยมันมีอาหารที่เราจะกินไหม ถ้าไม่มีเราอาจจะมีการเตรียมไป แบบนี้มันจะทำให้เราอะค่ะสุขภาพดีด้วยนะคะ แล้วก็ชีวิตมันจะง่ายขึ้น ข้อที่ 6 ถ่ายรูปอาหารที่กินทั้งวันค่ะ แล้วเพื่อนๆลองกลับมาดู บางทีเราไม่รู้ตัวเลยว่าวันนั้นเรากินอะไรไปบ้าง <laughs> มารู้จากการดูรูป แล้วบางทีเราอาจจะตกใจกับปริมาณอาหารที่เรากินก็ได้ค่ะ เวลาที่เราทำแบบนี้เพื่อนๆจะสามารถปรับเปลี่ยนอาหารที่เรากินได้ แล้วก็บางทีเราดูเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้ว่าเฮ้ยเรามีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านี้ไหม จะได้มีการปรับเปลี่ยน ข้อที่ 7 ชั่งน้ำหนักและวัดสัดส่วนเป็นประจำ เพื่อนๆอาจจะชั่งน้ำหนักวัดสัดส่วนเนี่ย7 วันอาทิตย์ละครั้งก็ได้ หรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยสัก2ครั้งก็ได้ค่ะ ในการชั่งน้ำหนักเนี่ยให้ชั่งน้ำหนักแห้งนะคะ ก็คือว่าตื่นขึ้นมาวันนั้นเนี่ยยังไม่ต้องดื่มน้ำขับถ่ายหนักหรือเบาก็ได้ แล้วก็มาชั่ง แล้วก็เปรียบเทียบแบบนี้ค่ะ เขาเรียกน้ำหนักแห้ง เวลาที่เราชั่งน้ำหนักวัดสัดส่วนเนี่ย ถ้ามันลงนะคะ ก็ดีใจแล้วก็ไปต่อ ไม่ใช่น้ำหนักลงแล้วก็ไปกินต่อเยอะๆนะคะ คือน้ำหนักลงแล้วเนี่ยเราก็ไปต่อค่ะ ดีใจได้ไปต่อ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันขึ้น ก็ไม่ต้องไปนอยหรือว่าเสียใจค่ะว่าทำไมมันถึงขึ้น ให้เรากลับมาตั้งใจนะคะ ตั้งใจทำใหม่ให้มันดีขึ้น แล้วก็ดูว่ามีอะไรบ้างที่เราจะต้องไปปรับเปลี่ยนค่ะ แล้วก็ทำต่อแค่นั้นเองค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปนอยเราไปเครียดเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราอะลดน้ำหนัก ไม่ได้ หรือว่าทำให้สุขภาพเราอะแย่ แล้วก็ถ้าบางคนค่ะ ที่แนะนำว่าให้ชั่งแบบมีการวัดเป็นประจำเนี่ย มันก็ดีกว่าการที่เราอะทิ้งไปเลยค่ะ คือไม่วัดเลยนะคะ เรามาชั่งตาชั่งอีกทีนึงเราอาจจะตกใจก็ได้ <laughs> แล้วก็มันแก้ไขแบบมันค่อนข้างยากอะค่ะนะ เพราะฉะนั้นวัดอยู่เป็นประจำแบบนี้ก็จะช่วยได้เป็นวิธีการหนึ่ง ทั้งหมดเนี้ยค่ะ ก็เป็น 7 นิสัยนะคะ ที่พี่กุ้งรวบรวมมา แล้วก็ทำเองด้วย แล้วก็โคชชิ่งนักเรียนนะคะ ให้ทำแบบนี้ ก็ทำให้สุขภาพดี แล้วก็ลดหุ่นได้ไม่กลับไปโยโย่นะคะ 5 ปีมาละ ก็คือไม่กลับไปโยโย่อีกเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่สนใจในเรื่องของการลดหุ่นลดน้ำหนักแบบสุขภาพดีและไม่กลับไปโยโย่ ตอนนี้พี่กุ้งมีเปิดคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ แล้วก็มีการ coaching เป็นโบนัสพิเศษ ให้นักเรียนได้รับผลลัพธ์ที่ไวที่สุด ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อขอรับราคาพิเศษได้ทางไลน์แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอท แล้วก็ YouTube พี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะ พี่กุ้งจะมีสาระดีๆอย่างเงี้ยมาบอกเพื่อนๆอยู่เป็นประจำที่หน้าเพจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ